เนาะ
จังรถด่วนนึงเอาขนาดกันเลย
กินไก่
เดี๋ยวไหม
นี่ครับ
เอาได้
เอาตื่นเต้นครับตื่นเต้น
หมกปลาซิวครับ
ไฟมันแห้งขูด
<laughs> หมกปลาซิวครับใส่หัวยิงไข่เป็นหัวเลย
แล้วแต่เทศครับ
มื้อนั้นมันเป็นอัน
เอาบ่ใส่ครับอันนี้บ่ใส่ มาประดับบ่ซื้อ
มื้อนั้นมันมีแต่หัวเนาะมันก็เลยหลายไหม
นี่ครับเมนูอาหารอีสานแซ่บๆบ้านเฮาครับ
มันนอนอยู่ดีอยู่เอา
เกลือครับเกลือ
โอ้ยปวดขา
น้ำปลา ปลาแดกสิบ่ใส่ครับ
มาทางใส่มาทางใส่ มันเค็ม
ผงชูรส
เอาปรุงแบบนี้ปรุง
พอ
ปรุงครับ
ลูกโดดใส่สองลูกพอ
มันบนงาน
มันสิขาดบ่ได้ผักอีตูครับแต่ว่าอีตูเฮาขี้ลายจักหน่อยตาหอม
ผักอีตูก็สิงามๆคือยังหลายอยู่พี่
หอมพอแล้ว มา
โอ้ย
โอเคยังหอม
พอแล้ว
เตาหมกใหญ่ครับสิห่อเลยครับรอเบิ่งเด้อครับที่
เดี๋ยวสิเบิด ปีกว่าสูหมกพี่หรอก
<laughs> โอ้ยลืมใส่ต้นหอมนิดหน่อย ใส่ต้นหอมนิดหน่อยครับมันเป็นดอกของหอมบัว
ครับ
อันบ่รู้
ปลาซิวมาได้ไสครับ
สุด
ปลาซิวนี่
เทือกเขาอันไต
<laughs> เดี๋ยวก่อนได้
ไม้ใส่บอล
แต่มัน
ไปสอนมาครับมื้อนี้บ่ได้ลงครับ
เป็นเพื่อน
เด่นนี่ <laughs> วันหน้าเพิ่นว่าท้องซื้อหยังก่อน
หน้าพญาเซียนครับ
เออไอ้เซียน
ฮอดบ้านเลยครับจังหวะ
สิพากันไปคูบเขียนน้อยอยู่จักมืออยู่
เขียนน้อยเขียนน้อยครับได้การครับ
ซิมเบิ่งกันนะ
จิ้มบ่ได้ครับ
ที่เป็นจังไดไหม
แกะเบิ่งอ่ะแกะ
โอ้ในโตไหมในมือโตไหมโอ้ย
เรียบร้อยบัดที่นี่
เอามาแล้วว่ะ
แกะออก
เกี่ยวออกว่านี่
ครับผม
แกะออกครับ
ข้าวไปนะวะนี่ เอาห่อเถินไปบ่ได้กินง่ายเลยนี่
เบิ่ง
เอาละวันที่นี้ครับ
ไอ้ ลูกอีสานจะ หมกห่อหมกปลาซิวกันนะครับ
นะครับ
อันนี้แม่สอนว่าดีครับ
การห่อนี่
เอาไปจีบจังสิเด้ จีบอยู่หมองนี้แล้วก็
แล้วแต่
หักขึ้นมานี่
ครับมาลุ้นกันเลยครับว่าจะแตกหรือบ่แตก
มาลุ้นกัน
มันจะบ่ขึ้นมาหมอน
เมื่อคืนแล้วตัวเวทเห็นขอดแม่งคุณไหม้
โอ
โอ้ยอย่างแนวไหนให้ล่ะ
เบิ่งวิธีห่อนะครับผม
นะครับ
เราว่านพ่อซื้อ
น็อตใส่ลายครับ
เรามาใส่ลายเป็นมือกล้องเลยครับสุดยอด
น็อตใส่ลาย มือกล่องน็อตใส่ลาย
ผู้ซอยของไอ้ลูกอีสานนะครับ
เบิ่งได้ไหมหรือได้เลยจับจีบได้เลยนี่
โอ้โอ้โอ้ได้แล้วครับ
ก็ต้องสีเด้บัดทีนี่ทางนี่เป็นจังได
แล้วแต่
เอาไม่เหลามาสัวลงกันนะหมอน
โอ้นี่มือตัวไหม
ตองคือ
บ่แม่นว่าขี้ถี่ขี้หยังนี่หมกน้อยๆจั่งแซ่บครับ
แต่หนีหมกใหญ่อยู่เด้นี่ นี่แหละครับ ตายไปตอนจบเขาเจ้าเอิ้น
นั่นแหละครับ
พระเอก
ซิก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 เนาะ
หนังยังดัง
ทำทางบ่
เป็นสิ
เอาเขียนเอาได้ให้มัดเอาเขียน
ไปตองมันสั่นวะนี่เหรอ
คนเห็นบ่เป็น
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ
อะไรกินไง
เฮากัดสองสั่นเอาบ่มีปัญหา
ไปเลยไปซะ
เอาผู้นึงจะไปทายเอามีไหม
เอาไปไทยกับไปไทยอยากกินอยากไปนอนหรอไหมเร็วๆเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งมึงนู่นเลยไหม
แล้ว
เมลูอ่อนนี่นี่โมเมนอันนี้นี่
นี่ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับนี่ครับเป็นโอยะจังซี่นะครับ
เว้ย <laughs> เป็นไงครับ
เบิ่งเอาครับเป็นโอยะจังซี่แหละ
สุดยอด เรียบร้อย
เอาเด็กปิ้งมาใส่บัดนี้
ครั้งแรกในชีวิตบอยนู่นน่ะ
เดี๋ยวข้างไฟ
ข้างไฟไปเด็กปิ้งข้างหลังให้
stop แล้ว stop แล้ว
เอาบ่เอาไอ้พิงมาไหนนะน็อต
มันมาจับนมกันเลย
เอาไปกินหม่ำๆเนาะ
เด็กปิ้งข้างหลังน็อตนั่น
นี่ด้วยมัมมัมคน
แค่ให้รถแม่น็อต
นี่ด้วย
แฮนรถ
ตะแกรงอยู่แฮนรถ
นี่ที่บอกมัมมัมคน
เดือดเดือด
ข้างก่อนจังไปจบคลิปใช่ไหม
แต่ใส่นมเมียเดือดเดือด
เอาหายังอีก
เอาว่าใส่รถน็อตไม่ได้หาข้อหรอก นี่ครับ
กินมกแปะอ่อนเบิดเงือดไหลมังเว้นนี่กินมือ มือซ้อมก่อนนั่งนี่ก่อนแม่
นี่ครับสิมกแบบนี้
เนื้อนี่แหละหมก
เข้าข้าง ข้างหีบ
มาลุ้นกันครับ
ไปก่อน
ไก่บักโจนตัวนี้
เฮ้ยนี่นะครับ
นอนตาขาปีภาวะเปื่อยแล้วแท้
เฮ้ยเปื่อยเลยเอาไปเปื่อยเล่นนะ
น้ำจิ้มเองเลยนะน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มได้แล้วน้ำจิ้มนี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
อ่ะ ใส่ผักหอมจังหน่อย
ไปตัวจัดไปก่อนเบียวแล้วครับเดี๋ยวเขาจะใส่ถาดไปนะก่อน
เปรี้ยวอยู่ว่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเห็นมันเสียทรงนะก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
บอ โอเค
ปีกันเนี่ย
ซีมครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวครับ
เอาปีกันนี่มีการส่งซิกกันยัดปีกมัน
นี่ครับโอ้ย
โอ้เปื่อยครับ
มันเปื่อยครับกว่า
โอ้ตั้งใจนี่เอ้ย
เปื่อยครับ เปื่อย
บ่เช็ดก่อนเนี่ยมันเนี่ย
อีหยังก่อยฝน
อย่าจับปีกฝน
เอาละหยาดปีก
ว่าเมี่ยงหมูเนี่ย
เอาเจียวมาหนอดเอาสอนออกเนี่ย
เอาเรียบร้อยเลยหนอด
เปื่อยครับวะ
เปื่อยครับกว่า
นี่ล่ะมันจังแซ่บหลอนทอดดูกได้เข้าใจบ่
วิ่งบ่
นี่ครับ
น้ำพ้นจองปีก
ไก่ครับอาทิตย์นี้
ไก่ถวายปูครับ
ปาด ไม่ได้ดึงเลยนี่
แมน
กลาง
อ๋อ
นี่อ่ะเจียว
หลุดร่อนออกจากกระดูกจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆ
เกี่ยวโอ้ เดี๋ยวครับลองซิมันก่อน
มันก็เย็นแท้
เย็นนะ
ตั้งสิมันเป็นไก่บ้านครับมันเด่นหมูไก่ตลาด
เย็นเย็นเย็น มันก็สิเย็น
เปื่อยครับเปื่อยครับ
เปื่อยแต่ว่าเปื่อยอยู่
จะว่าเย็นป้าพูด
ไก่จริงๆต้องเอาเนื้อมาสับดีๆผัดกะเพรา
โอ้ดึงออกไปฝนไป
ฮอนฮอนฮอน
ครับเนื้อพุๆปุยๆเลย
ตายบ่บัดนี้บ่เบิ่งให้
คือยังอ่านไหม
นี่มันสิมันของแซ่บน้ำฝนมัก
อัน
ปีกมัน
มันกับสลัดเนาะ
แม่นรสชาติมันอยู่หันเลยเปียกเอาละ
เอาเกี่ยขี้ดินก่อนเนาะ
โอ้เนาะ
วันนี้ เอา
เอาให้ดอกฝน มือยุ่งสิอย่างจะไม่ได้กิน
นี่สามสันผัดพริกเกลือความมื้อนี้ฝีมือน้ำฝนครับสองเมนู ครับทอดไข่ใส่ผักขา
เฮ็ดได้แต่ซ้ำนี่ครับ น้องก็เฮ็ดบ่ได้ครับ
ฝีมืออยู่ต้น
กำลังมีพัฒนาครับ
โอ้แล้วเนาะ
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
โอ้ย
บ่แซ่บบ่ได้นอนใต้เตียงได้นอนใต้เตียงต้องว่าแซ่บนะ
บ่แซ่บจังได๋ใส่ความรักเนาะ
บ่แซ่บยากก็มึงบ่แซ่บระวัง
ใช้ความรักนะ
ใส่ความรักพะนะ
เดี๋ยวหลักขาตัวเยอะขาครับ
ทำไมไหม
เรียบร้อยทีนี้
ไปกินแบบนังกินนะ
โอ้ยเปื่อยเขา
กินแบบนังกินนะ
เปื่อยหน่อย
อีกครับ
นั่นล่ะบ่เอามาจะโดนแล้ว
กินแบบนังกินนะ
เกลือ มันป่งใส่หนาจริงๆเงินไหล
นี่ครับ ตุ้ยครับกินถือครับเมาอีสานแล้วไปแล้วของปลาก่อนเด้อ ไปแล้ว
ไปแล้วอะไรแล้วครับ
เหมือนเป็นกระดูกอ่อนครับ
หาบาทแล้วครับ
เนี่ย
สปา
กระดูกเมื่อยทะเลเนี่ย
เยอะมากครับยอด
เนี่ย
จับ
เป็นเลย
ว่าแล้วสิมาเบิ้งหมกมันครับ
อย่างนี้เพื่อนครับ
ปักคิ้วผม
เดี๋ยวมื้อหน้าอาทิตย์ยังก็ไก่พะโล้วะ คือเป็ดพะโล้ปะ
กินดูวะเนี่ย เป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดพะโล้เนาะ
นี่เลยครับหมก
เป็ดตัว80 บาทไหมน็อตไปหาซื้อว่าจะมือเขามันสุกมั้ง
ครับ เมนูเด็ด
โอ้มันสุก
นี่ไง
โอ้ยฮอตฮอต
ออมเป็ด
ที่ไม่ใช่เพี้ยน
ฮอตฮอต
เราเบิ่งออมเป็ดสูตรลูกอีสาน
บอกนะ
นี่ตัวไหนอ่ะ
ครับผม
เป็ดแก็บ
ที่พิเศษแน่ที่ใส่
น่ะพอดี
พะโล้มันจะแสบเนาะ
มะอือครับผม
ตัวใหญ่ตัวพะโล้
เราเบิ่งครับ
กินเราแล้วมันนะ
เกล็ดเป็ดโอ้
สิมาบ่หลังยามคือว่างเลยว่ะเคย
เป็ดแก็บ
มา
ว่างสิ
บ่มาอยู่ดอกท่านเฮ็ดจังซี่
มันขนมันเนี่ย
โอ้นอนฟัง มาคือสิเพียงไหนแล้วขึ้นมา
เพราะถ้าตอบอยู่
กูพาบวกกันเอียงกว่าสาโทเมื่อคืนนี่กินเราแล้วพาบวกสาโทเลย
นั่น
เซเว่นแนวขึ้น ให้ก้อมกันอยู่เมื่อคืน
ตาโต้สยาม
ไปเพื่อ
ปวดตดดิ
เอาน้ำให้คู่น้ำแข็ง
ห่วย นั่นเอียงนี่
โอ้ แก้วนี่ พี่นั่งเจ๊เลย
นี่มาเองเลย
เจ๊ลงไง ปลอดภัยปะเอา
โคตรมัดกำลังเข้มข้นเนาะ
ไอ้นู่
กำลังตุยๆครับ
โอ้ย
โอ้เปื่อยอีก
พอไอ้คลิปหน้าครับเอาน็อตซิมหรือบ่
ครับผม ซิมเดี๋ยวดิ
บ่หัวเป็ดบ่มีไผหัวซาเลย
เป็นมันครับ
นัวอยู่มั้ย
นัววะ จกเอานี่เครื่องในมันอ้วนอยู่นี่
เราต้องกินทางในมันยังแสบอ่ะ
โอ้ลูกพี่มาเลยลูกพี่
เราอยู่กับสมาคมเรา
กินได้เบียร์ลูกพี่ก็ได้
เอ้าพี่เราไม่ได้บ่
นมเป็ด
กินได้อยู่ เรากินไว้เราเก็บแขวเรา
นะ
เรากินได้มค่าแขวเราว่า
กินกับแก้มมาได้
เอาไหมครับคลิปหน้า
เขาส่งออกนอกบ่เนี่ย